สวัสดีค่ะ พบกับพี่พร้อมแอนค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พบกับพี่แอนและ Book Recommend ค่ะ ในสัปดาห์นี้พี่แอนจะมีหนังสืออะไรที่น่าสนใจมาแนะนำ ต้องติดตามชมค่ะ
วันนี้พี่แอนมีหนังสือมาแนะนำทั้งหมด 4 เล่มด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
เราไปเริ่มกันที่เล่มแรกกันเลยค่ะ
หนังสือเล่มแรกมีชื่อเรื่องว่า ความฝันของความฝัน โดยดำรงวงศ์โชติปิ่นทองค่ะ มนุษย์เรานะคะ เมื่อเป็นเด็กเราอาจจะเคยฝันอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่ พอเราเติบโตขึ้น เราก็อาจจะฝันอยากเป็นวิศวกร อยากเป็นหมอเป็นพยาบาล แต่พอเราเรียนหนังสือมากขึ้นนะคะ โตขึ้นฉลาดขึ้น และรู้เรื่องขึ้น เราเองกลับกลายเป็นคนที่บอกกับคนอื่นๆว่า เราเป็นอย่างที่เราฝันไม่ได้ แล้วเราก็หาข้ออ้างมากมายนะคะ เพื่อมาสนับสนุนเหตุผลต่างๆ ว่าเราทำไม่ได้ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชีวิตแบบนี้มานานพอสมควร จนกระทั่งเคยชินกับมัน และจำฝังใจจนกลายเป็นจิตใต้สำนึก ที่คอยบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำไม่ได้ หนังสือเล่มนี้ค่ะ จะช่วยให้คุณสามารถเข้าใจและเข้าถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์กับความฝัน และจะทำให้คุณสามารถนะคะ เดินตามความฝันของคุณด้วยตัวคุณเอง เพื่อตัวคุณเอง โดยตัวคุณ เล่มต่อมาค่ะ Between Hello and Goodbye ครู่สนทนา โดยจิรเดชโอภาสพันวงศ์ 15 บทสนทนาว่าด้วยความหมายของชีวิต และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายค่ะ บทสนทนาที่คัดสรรจากนิตยสาร A Day และเว็บไซต์ The Ground ตลอดการทำงานสัมภาษณ์ในรอบ 10 ปีของจิรเดชโอภาสพันวงศ์ ผู้ค้นพบความสำคัญของการพูดคุย ค้นพบความฝันในถ้อยคำ และค้นพบความหมายของชีวิตจากคู่สนทนา หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาคุณไปทำความรู้จักกับบุคคลที่มี passion ในการใช้ชีวิต ในแง่มุมและทางเลือกที่ต่างกัน ผ่านบทสัมภาษณ์ของผู้เขียนนะคะ ที่จะพาคุณไปรู้จักกับกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ใช่สูตรสำเร็จของใครหลายๆคน ตัวอย่างเช่น ทำความรู้จักกับเส้นทางและตัวตนของคุณคามินเลิศชัยประเสริฐ ตั้งแต่ยังได้รางวัลเด็กเกเรที่สุดในโรงเรียน สู่การเป็นศิลปิน ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์จิตวิญญาณร่วมสมัยแห่งศตวรรษที่ 31 ในประเทศญี่ปุ่น มุมมองการใช้ชีวิต ในยุคข้อมูลข่าวสารออนไลน์ของนักเขียนรุ่นใหญ่อย่างชาติกอบจิตติ ที่ต้องปรับตัวเพื่อให้สารที่ต้องการสื่อไปถึงคนอ่านในยุคปัจจุบันได้ หรือแม้กระทั่งความตั้งใจที่จะเปลี่ยนทัศนคติที่คนมีต่อบุรีรัมย์บ้านเกิด ด้วยการสร้างทีมฟุตบอลและโปรเจกต์อีกมากมายของคุณเนวินชิดชอบ และ passion ที่ไม่เคยหมดไปของหนึ่งพิธีกรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเมืองไทย คุณไตรภพลิ้มประภัสค่ะ คนดลใจ โดยว.วชิระเมธี ท่านว.วชิระเมธีได้กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้ว่า ไม่ว่าจะเคยมีอดีตที่มืดดำ บอบช้ำ เจ็บปวดเพียงไร แต่คนเราก็สามารถตั้งต้นชีวิตใหม่อย่างมีความหมายได้เสมอ ขอเพียงรู้จักที่จะลืมความหลังแล้วเริ่มต้นใหม่ หนังสือเล่มนี้นะคะได้กล่าวถึงคนสำคัญของโลกจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจในการผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ได้ผ่านแรงบันดาลใจจากบุคคลสำคัญท่านอื่นมาสู่จิตใจของตนค่ะ คนดลใจเล่มนี้นะคะ บอกเล่าเส้นทางชีวิตของคนสำคัญระดับโลกไว้ เพื่อดลใจให้ผู้คนไม่หยุดไขว่คว้า เพื่อไปสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จค่ะ ตัวอย่างคนดลใจในเล่มนี้นะคะ ได้แก่ มหาตมะคานธี อับราฮัมลินคอล์น เนลสัน แมนเดลา สตีฟ จ็อบส์ ไมเคิล แจ็คสัน หรือแม้กระทั่งเจ็ตลีค่ะ และเล่มสุดท้ายนะคะ ทำงานยังไงให้คุณมีมูลค่าสูงสุดในองค์กร เขียนโดยคุณโนงูจิ มาฮิโตะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินและการประเมินมูลค่ากิจการค่ะ ในยุคที่ตลาดแรงงานมีการแข่งขันสูงขึ้นมากกว่ายุคอื่นๆ คุณจำเป็นจะต้องรู้ให้ได้ว่า ในฐานะคนทำงาน เราได้สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นกับบริษัทมากเท่าไหร่ เพราะเมื่อถึงคราวจำเป็น บริษัทจะเลือกคนที่สร้างมูลค่า หรือทำเงินให้กับบริษัทได้มากที่สุด เพราะคนทำงานต้องพัฒนาตัวเองและสร้างวิสัยทัศน์ทางการเงินให้กับตัวเองเสมอ เพื่อจะได้กลายเป็นคนทำงานที่มีค่าตัวสูงและเป็นที่ต้องการของบริษัทค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะได้กล่าวไว้ว่า อย่าเป็นคนรับใช้บริษัท แต่จงเป็นคนที่บริษัทให้ความสำคัญกับคุณค่ะ โดยบริษัทจะประเมินคุณจากตัวอย่างที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ค่ะ บริษัทในปัจจุบันนะคะจะมองหาบุคลากรที่มีวิสัยทัศน์ทางการเงิน ลงทุนกับตัวเองไม่ใช่ลงทุนกับหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ ผลงานที่ผ่านมาในอดีตของคุณจะเป็นตัวกำหนดอนาคตค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดกว่ารายได้นะคะว่าได้เท่าไหร่ คือการสร้างรายได้ได้เมื่อไหร่ค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะก็คือปูหนทางสู่การเป็นคนที่มีมูลค่าสูง ด้วยการขัดเกลาวิสัยทัศน์ทางการเงินให้เป็นเลิศ ทำให้ไม่ว่าจะทำงานที่ไหน คุณก็เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าตลอดเวลาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือที่พี่แอนนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับใครที่มีหนังสือที่อยากจะให้พี่แอนแนะนำก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางที่ปรากฏด้านหน้านี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่แอนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ